สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้สิงห์อยู่ที่ร้าน Twist by David ค่ะ ร้านเขาจะอยู่ในโครงการ The One Place ที่เชียงใหม่นะคะ มีที่จอดรถสะดวกสบายจ้า Let's go inside. วันนี้แต่งสวยนิดนึงนะคะ มาทานดินเนอร์ ด้านในเขาตกแต่งสวยงามนะคะ สมฐานะ ทางร้านเขาจะจัดโต๊ะไว้แบบหลวมๆนะคะ นั่งสบายไม่อึดอัดจ้า ขยับขึ้นมาอีกนิดนะคะ ด้านบนจะเป็นส่วนของบาร์แล้วก็โต๊ะดินเนอร์จ้า เดินลงมาแนะนำตัวโสดค่ะ ในส่วนของเมนูนะคะ นอกจาก à la carte แล้วเขาก็ยังมี set menu นะคะ หรือว่าใครอยากจะรับเป็น Today Special ก็ได้เช่นกันจ้า เขามีแว่นสายตาให้ยืมอ่านเมนูด้วยนะคะ น่ารักมาก นี่คุณเดวิดเจ้าของร้านกับเชฟเบน ฉันคลุกวงในตลอดแหละ ขอบคุณนะคะ เริ่มเลย จานแรกหลังจาก amuse bouche นะคะ ก็คือแซลมอนพานิปุริ นี่นะคะอืมอร่อยมากเลยแก จานที่ 2 นะคะยำส้มโอทับทิมสยามกับปูนิ่ม ตามด้วยซุปเย็นกัสปาโชอันนี้นะคะนำเสนอมากเลย ผัดไทยกุ้งเส้นลิงกุนี่ ตามด้วยแซลมอนย่างทานคู่กับข้าวญี่ปุ่นผัดซอสเพสโต้ เบรกด้วยซุป Twist Bisque แล้วเดินทางต่อไปด้วยกันกับหมูสามชั้น สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดพิซซ่าแกงเขียวหวาน อ่ะ มาถึงของหวานละ อันนี้ Smoke Coconut Creme Brulee จ้า แล้วก็จบกันแบบสวยๆ ด้วยกล้วยหอมทอด Banana Fritter ค่ะ ใครดูคลิปนี้จบแล้วหิว ตามมาทานกันได้ที่ Twist by David เชียงใหม่จ้า